ครับเราก็ได้ตัวเลขกันแล้วนะครับสำหรับ
แบบ
การผสมผสานในการวิ่งแบบ
อ่า
เชื้อเพลิงคู่นะครับ
ยังยังไม่เสร็จพรุ่งนี้นู่นแหละเพราะวันนี้ต้องลองรถอยู่
เจ็ดสิบกิโลนะครับเราก็
แต่ลองเสร็จแล้วแหละนี่กำลังจะกลับไปที่อู่
ได้ตัวเลขออกมาแล้วนะครับ
แล้วก็เดี๋ยวกลับไปเสียบถ่าน
เจ็ดสิบกิโลกิน เอ็น จี วี ไป
อ่าโอเค
สามร้อยสิบบาทนะครับ บวกดีเซลอีกสามสิบบาทก็เป็นสามร้อยสี่สิบบาทที่เจ็ดสิบกิโลนะครับ ก็นับเป็นตังค์แล้วนะครับก็ตก เท่าไหร่นะสี่
สี่บาทกว่า
สี่ สี่บาทเท่าไหร่
สี่บาทเท่าไหร่เมื่อกี้เฮียบอก
สี่บาทแปดสิบห้านะครับต่อกิโลนะครับ ก็ ถือว่าประหยัดเทียบเท่ากับ การติดตั้งในระบบ เชื้อเพลิง เอ็น จี วี ล้วนนะครับ ก็ สำหรับรถเบานะครับวิ่งกันอยู่ที่สี่บาทกว่านะครับรถหนักแล้วนะครับเราเชื่อว่าน่าจะอยู่ที่ประมาณเจ็ดบาทนะครับ อยู่แถวนี้นะครับตามสภาพจราจรและก็เทคนิคการขับนะครับ
ซ้ายซ้าย
ซ้ายซ้าย ครับเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกับเฮียต่อเลยนะครับเฮียครับ ผลของ ผลของการทดสอบนะครับในฐานะเฮียเป็นผู้จ่ายเงินนะครับ ต้องมาถามถึงความพอใจนะครับว่ายินดีจะจ่ายเงินผมหรือเปล่าครับ <laughs> เราตกลงกันตามกติกานะครับถ้าไม่พอใจนี่ไปเสกการจ่ายได้ทันทีนะครับ <laughs> นะครับโอเคไหมครับเฮีย
ครับอ่าโอเคครับ
อ่า <laughs> ครับก็ผลของการส่งรถนะครับเราต้องตามไปด้วยรอยยิ้มนะครับเพราะว่า ในรถทุกคันเรา ทำการส่งมอบรถกันอย่างตรงไปตรงมานะครับล้างตาให้เห็นทุกข้อสงสัยนะครับ จึงมีการจ่ายเงินเกิดขึ้นนะครับ หรือการคิดค่าเสียหายเกิดขึ้นนะครับ กับคำว่า no save no pay นะครับก็ ถือได้ว่าตรงไปตรงมานะครับในเงื่อนไขของการส่งมอบของ เอ็น จี วี
หลบ
นะกลับครับกลับรถครับ ครับสำหรับการบันทึกวิดีโอนี้ค่อนข้างจะยาวนานนะครับและก็มีหลายคลิปวิดีโอนะครับ ก็ วันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับมีนาคมนะครับสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับเรา ก็จะทำการอัปโหลดในคืนนี้นะครับ ก็ เพื่อเป็นหลักฐานนะครับให้ท่านเจ้าของรถนะครับในการ เป็น ค่า reference นะครับที่ ท่านเจ้าของรถควรจะมีหลักฐานยืนยันนะครับว่า ผลของการทดสอบนั้นเป็นอย่างไรนะครับและก็ เราได้มีข้อตกลงและพูดคุยอะไรกันไปบ้างนะครับก็จะบันทึกในวิดีโอนี้ทั้งสิ้นนะครับเพื่อ จะได้เป็นข้อมูลสำหรับ ทั้งลูกค้าและก็ทาง เอ็น จี วี Development นะครับ